เดี๋ยวไม่เสียเวลาเราลงมือเลยวันนี้ผมจะทำเมนูข้าวต้มหมูสับ
พี่สากินยาดักแล้วพี่ไม่รู้กินยาอะไรต้องไปดักน่าจะแก้ท้องเสียแหละ
ซื้อยาธาตุน้ำขาวรอเลยขี้แตกแน่ นี่ป้าผมเปิด ไอ้เฮียเปิดไงวะ นี่บ้านกูปะเนี่ย
บ้านมึงจริงปะเนี่ย
บ้านกูดิ
ดูเชี่ยวชาญเหมือนกันนะพี่
ครับผม อย่างที่บอกทำอาหารมาก่อนครับเป็นคนทำอาหารอยู่แล้ว ไอ้เฮียหมูแตกเละเลย
เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าเคยทำอาหาร
บอกได้อย่าทักครับผมสวัสดีครับวันนี้ผม edwin นะครับผมอยู่กับแบงค์เหมือนเดิมนะครับผมจะลงมือทำอาหารให้ภรรยาผมทานแล้วกันหลังจากที่ผมไม่ได้ลงมือในครัวเนี่ยนานมากแล้วนะครับผมเคยผัดข้าวก็คือตอนสมัยร้านเกมผัดข้าวให้ ลูกค้าร้านเกมกินแต่ว่าผมเลิกทำไปนานแล้วไม่ได้ทำเลยไม่ได้เข้าครัวนานมากเอาจริงพูดตรงครัวที่เนี่ยผมยังไม่รู้เลยไฟแม่งเปิดไง แต่ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกก็แบบว่าภรรยาอยากทานเนี่ยจัดให้แจ่มๆเดี๋ยวไม่เสียเวลาเราลงมือเลยวันนี้ผมจะทำเมนูข้าวต้มหมูสับกินง่ายๆนิ่มๆอร่อยๆนะครับผมไปลุยกันวันนี้ อย่างแรกเลยต้องมีหม้อครับผมหม้อเดี๋ยวขอหมักหมูแล้วกันเนี่ยเดินมาปุ๊บถ่ายปั๊บนี่เข้ากล้องปั๊บนี่ไอ้นี่ตัวยืนตัวรีบแล้ว ไอ้นี่ยืนตัวรีบ ไม่แกล้งไม่แกล้งเดี๋ยวขอล้างจานกัน
พี่สากินยาดักแล้วพี่ไม่รู้กินยาอะไรต้องไปดักน่าจะแก้ท้องเสียแหละ
ซื้อยาธาตุน้ำขาวรอเลยขี้แตกแน่ อย่างแรกต้องหมักหมูเลยครับหมูสับที่เราซื้อมานะฮะนี่ซึ่งทีมงานเตรียมมาเรียบร้อยโอเคเสร็จปุ๊บ ทำนะ นี่เดี๋ยวต้องใส่น้ำลงไปก่อน ต้องใส่น้ำไปเยอะนี่ผมเอาน้ำก่อนแต่ต้องตกใจนี่เป็นน้ำกรองนะเป็นน้ำกรอง บ้านมีน้ำกรองติดบ้านไว้
น้ำกรองจังหวะเป็นไงบ้างพี่น้ำกรองจังหวะเป็น
อะไรนะ ตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะตึงคนละกอง เอ้ยเฮียเนี่ย5 บาท10 บาทให้กูเล่นใส่ไม่ต้องเยอะนะครับเราตามด้วยน้ำมันหอย นี่ผมเคยเห็นอาม่าทำตอนเด็กตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ไป อยากใส่อะไรก็ใส่เสร็จด้วยเกลือ นะครับผม
พี่สาวบอกเปลี่ยนน้ำปลาได้ไหมพี่
นะ
เขาจะใช้น้ำปลานี้เค็มไปอีก น้ำปลานี้
โอ้โหใส่เยอะแล้วด้วยไม่ได้เดี๋ยวเค็ม
เขาใส่ไปแล้วพี่
ไว้ใจคนทำดิน้องจากนั้นขั้นตอนต่อไปคือเราต้องขยำรวมกัน
ดูถนัดนะไอ้นวดหมูนวดอะไรอย่าง
ได้บอกดิเล่นกับของตัวเองบ่อยเราก็นวดไปให้มันเข้าเขาเรียกว่าให้เข้าเนื้อ เริ่มเข้าเนื้อแล้วนี่เริ่มเข้าเนื้อแล้ว เริ่มเข้าเนื้อเล็บกูเนี่ยเหี้ยหนังหมูเหี้ยเข้าติดเล็บหมดเลยอ่ะกูล้างเหนื่อยทีนี้
ไม่คนเป็นเชฟพี่
เอาคนเป็นเชฟอย่างว่านะมันก็ต้องเลอะบ้างอะนะมันเป็นธรรมดาเดี๋ยวทำให้เมียกินแล้วให้กองถ่ายกินด้วย
ผมไม่เป็นไรพี่ผมอิ่มแล้วไอ้มีข้าวกล่อง
เฮ้ยต้องชิม
มีข้าวกล่องมาดิ
ไม่เป็นไรชิมก่อน
โถแม่รีบข้าวไว้เหรอเดี๋ยวไปเก็บแล้วนู่น
เฮ้ยไอสัตว์ธุระเรื่องมึง
กินได้ปะเนี่ยที่รัก
โถน้องพี่ทำไม่กินไม่ได้ ว่าแต่แก๊สเปิดไงวะ เปิดเครื่องดูดควันก่อนสำหรับคนทำอาหารนะเขาจะไม่ปล่อยให้กลิ่นอาหารมันฟุ้งทั่วบ้านนี่ป้าผมเปิด ไอ้เฮียเปิดไงวะ นี่บ้านกูปะเนี่ย
บ้านมึงจริงปะเนี่ย
บ้านกูดิ
นี่ไง
ขอบคุณครับเจ้าของบ้าน ไอ้เฮียเปิดเป็นซะด้วย ได้แล้วหลังนี้เราจะต้มน้ำรอไว้ก่อนอย่างเราไปต้องหั่นผัก
แค่กินก็ปวดท้องแล้วนะ
ล้างก่อนล้างก่อนอันนี้ล้างก่อน
พี่แบงค์
อย่างน้อยอ่ะสัตว์
ก็หั่นผักก็ได้
เอาเขียงเล็กสิ
เอ๊เถียงเชฟจังวะ เถียงไหมไอ้จิ๋วพยายามกัญชาดูดหมดแล้ว นี่เราเตรียมชามมาก่อนที่เอาไว้ใช้แบบว่าใส่ผักเรา
ทำความสะอาดมองมากเวลาทำจริงเห็นก็ใส่แล้วก็ใส่
เอาไม่ทำให้เมียทานก็อยากจะทำดีๆถูกไหมล่ะถ้าทานเองก็อีกเรื่องแต่นี่ทำให้เมียทานถูกไหมล่ะ
ก็บอกอยู่หน้ากล้องมันต้องแบบดูดีไว้ก่อนเหรอ
ไม่ก็รักเมียก็อยากทำดีๆให้เมียกิน
ที่รักที่รักที่รัก ไม่ปอกไม่ปอกเปลือกเหรอ
เปลือกไม่ปอกน้องไม่ใช่มันฝรั่ง
มันต้องปอกที่รัก
ไม่ปอกไม่ปอกไม่ปอกบอกเคยได้ยินไหม แลกรักน้ำต้องผักยังว่าหวาน
งั้นเดี๋ยวเราทำกับข้าวหนูไม่ปอกโอเคปะ
เฮ้ยอย่าเถียงนี่อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียงเชฟ
ที่รักมันกินไม่ได้
อย่าเถียงเชฟรอก่อนเดี๋ยวมันนี่มันมาอย่างนี้ใช่ไหมเราจะหั่นเป็นฝานอีกเข้าใจไหมนี่คือแบบว่าเขาเรียกหั่นเป็นแว่นเล็กๆก่อน นี่ได้กินง่ายๆหั่นขึ้นมาอีกที เฮียร้อน
ไม่เบานะเอ้ย ที่รักไม่ได้ช้อนล่ะ
ผมเทสดูครับผมเช็คเขาเรียกว่าเช็คเนื้อน้ำนี่อันนี้เราจะต้มก่อนผมจะเริ่มจากการต้มแครอท เพราะว่าแครอทเนี่ยมันจะแข็งมากถ้าเราไม่ต้มแบบว่าต้มไว้ก่อนส่วนนี้ผักต่อไปที่ผมใช้คือต้มเหม็นนะครับผมอีกหนึ่งชิ้นไม่มีใครทักเฮียเลยเหรอ
ปล่อยเลย
เออ
ปล่อยเลย
ไอ้เฮียเมื่อกี้ยืนทำก็คิดอยู่ไม่มีใครทักเฮียเลยเหรอ
เดี๋ยวตอนตัดใส่คือใส่ซาวจิ้งหรีดเข้ามาเลยนะ
เฮ้ยแต่มันเป็นต้นเหม็นเอาก็ยังไม่ได้ล้างไงมันจอบได้ไงแฮ่ไงไอสัตว์นี่ไอ้เฮียนี่ตลกนี่ต้องเล่นคนเดียว
ไม่รู้สึกอันนี้คือรู้สึกว่าคุณเป็นคนตลกใช่ไหม
ครับผม
คุณสามารถหยิบอุปกรณ์ในครัวเล่นมุกได้ไหม อันนี้ผมอยากรู้
มันก็ได้แต่ไม่ทุกชิ้นมันก็ไม่ทุกชิ้นไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยหมอย ไม่ทักอะไอ้สัตว์หม้อ
อ๋อ
ไอ้ผู้เฮียตลกไม่เป็นเนี่ย
อ๋อ
บอกให้ออกกองใหญ่บ้างเนี่ยว่าอยู่ในออฟฟิศ
ตลกกันเอกประสงค์นะ
อย่างมีดอ่ะมีด
อย่าง ไอ้เฮียแย่งเล่นเลยสัตว์พอ
รีบเล่น แยกเล่นแยกเล่น
ไอ้เฮียของดีๆอยู่กับมือแท้
ของมันฮาไง
ไอ้เฮียโฉบกูไปเฉยเลยสัตว์
โอ้โหจ้าหวานเจี๊ยบ
แล้วเราก็ไอ้พวกที่ในมือพี่ทิ้งใช่ไหมแล้วก็ใช้
ใช่อันนี้ทิ้งทั้งชุดแล้วเก็บนี่ดิเฮียของไม่ประโยชน์ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่อันนี้มันลงไม่ได้ต้องเป็นอันนี้ นี่อันนี้คือรากผักชี นะถ้าเราจะใช้ต้มเนี่ยเวลาต้มพวกของกินเนี่ยมันต้องใช้รากผักชีเพราะว่ารากผักชีเนี่ยครับมันจะทำให้กลิ่นมันหอมแล้วก็แบบว่าออกจีนๆนิดๆจริงกูไม่รู้หรอกกูก็พูดไปงั้นแหละ
ถ้าคุณหั่นกับเขียงไม้แล้วมันดูชำนาญนะปกติเราไม่ได้หั่นแบบนี้ใช่ไหม
ครับผมปกติไม่ปกติที่
อ้าวแล้วพี่ไม่เอาไว้ตำเหรอ
ฮะ
ไม่แบ่งไว้ตำเหรอ
ไม่ตำเลยลงหมด
อันนี้คือวิธีหั่นแบบเชฟใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับหั่นกลัวโดนมือฮะนี่ได้โรยหน้าแล้วได้ของโรยหน้าแล้ว
โรยหน้ายังไงพี่
เลอะสินะจะส่งเงี้ยต่อไปผักชีต้นหอมนะเราไว้โรยหน้าอยู่แล้วอันนี้นะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะ นี่น้ำเริ่มส่งสีนะน้ำเริ่มส่งสีแล้วว่าแดกไม่ได้แล้วเริ่มเขียว
ผมช่วย
ไอ้เหี้ยไอ้เว้นคลิปก็ออกกับเด็กดูเยอะ
มันลื่นนะดิเมื่อกี้มันลื่น
ทำอะไรระวังระวังหน่อยมึงเนี่ย
มันพื้นต่างระดับ
ลื่นไปหัวเหอแตกได้เว้นนี่ นี่ต่อไปของเด็ดของเด็ด นี่ อันนี้เรียกว่าถ้าไม่ใส่ไม่ได้เลยนะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ใส่ไม่ได้เลยเพราะว่า มันเป็นตัวแบบว่าชูเครื่องเลยให้แบบว่ามันหอมอร่อย นะครับผมซึ่งปกติแฟนผมจะเป็นคนทานเค็มผมจะใส่ก้อนครึ่ง แฟนผมคนทานเค็มจริงเพราะปกติอย่างของผมเวลาผมไม่ล้างแฟนทานตลอด ครับผมไม่หมายถึงเวลาไม่ล้างผักไม่ล้างอะไรจะชอบนี่ผมจะคนละให้มันละลายแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปผมจะเริ่มลงหมูละให้น้ำมันมีหอมหมูก่อนข้าวจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมจะลงเพราะว่าผมกูไม่อยากจะให้มันเละมากอยากให้แบบมันเหลือแบบว่า texture ในการเคี้ยวข้าวนิดๆหน่อยๆ
อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ทิ้งใช่ไหมพี่แล้วก็ไปซื้อจากร้านข้างๆมาใส่จาน
ใช่ถูก
ตอนจบ
พอแดกไม่ได้ ซื้อร้านเลยซื้อร้านเถอะอย่าลำบากเลยเสร็จปุ๊บนี้ผมจะเริ่มลงหมูแล้วเพราะว่าตัว เรียกได้ว่าคนอของผมหรือว่าไอ้รสดีเนี่ยผมใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการใส่หมูแล้วจริงขั้นตอนนี้ถ้าไม่อยากถ้าแบบว่าไม่ติดว่าแบบกลัวเลอะมือหรือว่าขี้เกียจล้างมือใหม่นะ ใช้มือปั้นดีกว่าฮะมันจะเป็นก้อนกว่านี่อันนี้หมูสับที่เราปรุงไว้ตั้งแต่แรก นะครับผมหมักไว้ นะฮะ
ดูเชี่ยวชาญเหมือนกันนะพี่
ครับผม อย่างที่บอกทำอาหารมาก่อนครับเป็นคนทำอาหารอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยหมูแตกเละเลย
เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าเคยทำอาหาร
บอกแล้วอย่าทัก แจ๋วเลยอ่ะแบบแจ๋วเลยอ่ะ นี่ขอเพิ่มกลิ่นหอมหน่อยไปดูได้นี่คือผมพยายามจะหั่นแครอทให้แบบว่าเช็คว่ามันนิ่มหรือยังจริงๆวิธีนี้ไม่ควรนะหั่นแครอทในหม้อเนี่ย
มันเป็นสูตรของพี่ไง
สูตรใครสูตรมันสูตรใครสูตรมันหรือเอาทั่วไปภาษาเชฟสกปรกใครสกปรกมันดูกันยากพวกนี้เดี๋ยวขอน้ำปลาหน่อยครับขอน้ำปลาพี่ขอน้ำปลาขวดเมื่อกี้หน่อยน้ำปลาขวดเมื่อกี้
ปลาขวดไหน
อันนี้ที่บอกขวดเค็มๆนี่ฮะอันนี้ฮะ
เค็มไม่เค็มโซเดียมโลสำหรับ
โอเค
อันนี้คืออะไร
โอ้โหจ้า เจ็บจี๊ด
ไอ้เหี้ยรูใหญ่กันว่ะ
พี่ไม่ดูรูก่อนนะ
ดูไม่ไรกินได้ต่อไปผมจะเริ่มลงข้าวแล้ว ผมจะเริ่มลงพวกข้าวพวกอะไรแล้วนี่ใส่ข้าวแล้วนี่จะลงข้าวนะ
ผมไม่เล่นข้าวเลยอ่ะเลยหม้อไป
เรียบร้อยดิหกกูเช็ดยาวเลยทีนี้ หกกูเช็ดยาวเลยไม่เดี๋ยวยังไม่ใส่ข้าวเยอะเกิน เดี๋ยวมันจะกลบความอร่อยผมหมด นี่ยังไม่ลงผักนะครับให้ดูก่อน เห็นแล้วแซ่บ เอ้ยเว้น น้องเลิฟ เป่าก่อน อร่อยฮะ
ได้
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เอาดี
ได้มึงดูฟังแล้วไม่ค่อยได้
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยอร่อยอ่ะไม่เชื่อไอ้ตูน ไง
ได้แล้วเห็นไหม
กินได้กินได้คือเหี้ยอะไรกินได้กินได้ คำพูดเหี้ยกินได้กินได้ก็ต้องกินได้ดิสัตว์
ว้าว
ยัง จะวางเหี้ยอะไรเลยจะไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย ครับผมช่วงสุดท้ายแล้วเราจะทำการ เสิร์ฟให้ ภรรยาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะโรยหน้าก่อน ไงนี่แล้วต่อไปกระเทียมเจียวไอ้ต้องบอกก่อนว่ากระเทียมเนี่ยผมซื้อเป็นกระเทียมเจียวสำเร็จรูปนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการทำ โอเคครับมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่เป็นไง หน้าตาน่าทานชวนชิมสุดๆเป็นไงเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ภรรยากันไปแล้วเราค่อยมาเก็บของ ไงเสร็จแล้วครับอันนี้คือหน้าตาข้าวต้มหมูสับ นะครับแบบฝีมือแบบว่ากินแล้วเมียรักเมียหลงเลยล่ะบอกให้ ชิมก่อนคุณเห็นหน้าตาแล้วคุณว่าไงเอาคุณเห็นแล้วหน้าตา
หน้าตาหน้าตาก็ผ่านหน้าตาผ่านหน้าตาผ่าน
หน้าตาดีเอาจริงอ่ะตั้งแต่เด็กพ่อแม่ก็บอกว่าหน้าตาดี
ใช่อาหาร
สาวเสริมอะไรก็มาคุยอยู่ก็มี หยอกหยอกหยอกอาหารในสายตาจริงด้วยเมื่อกี้
หน้าตาผ่านไงแต่ถ้ากินแล้วเขาจะเข้าโรงพยาบาลไหมเนี่ย
ลองชิมลองชิม เฮ้ยไม่มีป่วยน้องเมนูนี้โถทำมานี่อย่างดี
แครอทนี่คือเหมือนได้ยินว่าหั่นในหม้อเหรอ
ไปดูได้นี่คือผมพยายามจะหั่นแครอทจริงๆวิธีนี้ไม่ควรนะฮะหั่นแครอทในหม้อเนี่ย ไอเว้นยืนยังอยากชิมเลยเว้นยืนตาเป็นมันเลย
อืมแต่หอม
มันต้องหอมอยู่แล้ว ระดับพี่ลงมือเองอะหมูลองหมูก่อนเป็นไงหมูนี่ทีเด็ดเลยนะบอกก่อนมากับมือนะ
อืมเค็มนิดนึงนะ
เอาที่รักชอบกินเค็มนี่ ทำถูกปากเมียเลยเนี่ย เป็นไง
เอ้ยไม่ขอน้ำหน่อย
คอแห้งเหรอ
อืม
<laughs> ใส่รสดีเยอะหน่อยเฮ้ยแต่โอเคเลยใช่ล่ะ
โอเค
เห็นไหมล่ะเจ้า
สำหรับคนชอบเค็ม
มาพูดงั้นนะ ก็ทำถูกปากเมียไง
คนชอบเค็มไงอ่ะถูกปากถูกปาก
เห็นไหมล่ะ
ถ้าเป็นแบบกินที่อื่นคือกินเสร็จต้องคอแห้งนี่กินคำแรกคอแห้งเลย
แต่กินที่นี่คือคอไม่แห้ง
คอแห้ง
<laughs> อะไรแต่คิดว่าชมเราชิมแครอทดูก่อนต้มจนเปื่อยนะครับแครอทจากความรัก นี่เปรียบเสมือนความรักเรา ไอสัตว์เปื่อยยืดไม่ต้องเคี้ยวเลย
ไม่เปลือกเลย
ไง ก็บอกแล้วแล้วเถียงโกเพื่อ
ให้คะแนนหน่อย
ให้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ ไอสัตว์ไม่ได้แดกด้วยให้คะแนนกูอีก
ทีวีช่อง3
อ๋อดูทีวีช่อง3 เอา
ไม่ถ้าถามว่าถ้าสำหรับคนแบบว่ากินทั่วไปอะไรเงี้ย
ครับผม
น่าจะอยู่ที่ประมาณ
เอาเลย
7
7
7กับ8
เฮ้ยให้เยอะไป
แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะส่วนตัวชอบเค็มอย่างใครชอบเค็มเนี้ย ไม่ได้เค็มจ๋านะแต่เค็มแบบไม่ต้องปรุงน้ำปลาแล้วอะอันนี้แต่เขาให้
ครับผม
9.5
ไงแล้วถูกใจเมียไงไปวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยถ้าอยากคลิปหน้าผู้ชมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ